สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์มังกรที่หนองบวกหอมสองพี่น้องนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำงานที่นี่นะคะว่าได้เห็นเคสพิเศษเคสหนึ่งซึ่งอยากจะให้เป็นความรู้กับลูกศิษย์หลาย ๆ คนที่กำลังทำผิดเนาะมันมีหลายศาสตร์มาก ๆ ในการปรับแก้ฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านก่อนเลยเนาะก็บอกว่าเนี่ยค่ะ อย่างที่คุณเห็นตอนนี้นะคะ นี่เลย 63954289 แล้วนี่เลยค่ะ คือความ Amazing ของเจ้าของบ้าน <laughs> ดูเขาทำ <laughs> เห็นไหมคะ บ้านเลขที่ที่เนี่ยคือบ้านเลขที่ 93 นะคะ แต่ด้วยความที่แบบว่าในศาสตร์นะคะ ในศาสตร์ในอินเทอร์เน็ตมันเยอะมากๆ ที่จะแนะนำว่าอันนี้เลขมงคล อันนี้เลขดี เขาก็เลยทำการเนี่ยค่ะ เอาเลขมงคลมาติดเต็มบ้านเลย แต่แบบนี้นะคะ อาจารย์เปรียบเทียบง่าย ๆ เหมือนคุณมีลูกชาย แต่คุณจับลูกคุณมาไว้ผมยาวใส่กระโปรง แล้วบังคับให้เขาเป็นผู้หญิงอะ ดังนั้นสภาพบ้านก็จะแปรปรวนสุดๆ แล้วก็จะมีความผิดเพี้ยนวิปริตไปนะคะ ดังนั้นใครที่ทำแบบนี้ให้ปลดลงด่วนๆ แกะตัวเลขออกเลยนะคะ อย่างบ้านแสนสุขเรืองเศรษฐีอันนี้ดีนะ อันนี้โอเคเลย แต่ตัวเลขไม่ต้องนะคะ ใช้ตัวเลขจริงนะคะ คือ 39 นะคะ เอาเลขนั้นมาใส่จริงๆ อย่าทำแบบนี้เนาะ และอีกอันนึงค่ะนี่เลยค่ะหลายคนบอกว่า 4289 มันเป็นเลขมงคลนะอาจารย์ มันก็ใช่ค่ะ แต่คุณเห็นไหมคะว่ามันปิดตูดด้วย 9 เนี่ยเลข 9 ในศาสตร์ของอาจารย์มังกรคือท่านเจ้าอาวาสเลยนะคุณ แล้วถามว่าเจ้าอาวาสเอาอะไรไหมอะ <laughs> อาจารย์ยิ้ม <laughs> อ่ะแล้วอันเนี้ยเลข 5 คือรองเจ้าอาวาสอะเมื่อไหร่ที่คุณเอาเลขแบบนี้มาใส่นั่นแปลว่าเฮ้ยคุณจะไม่สู้แล้วนะ คุณจะปล่อยวางจากทุกเรื่องคุณ ถ้าวันหนึ่งคุณยังอยากทำธุรกิจ คุณยังอยากได้เงินน่ะอยากได้เงินอยาก
เตรียมตัวโกนหัวเข้าวัดเลยนะ
<laughs> อยากได้เงินยังอยากให้ธุรกิจของคุณรุ่งเรืองอ่ะคุณจะใช้เลข 5 เลข 9 มานำทางชีวิตไม่ได้นะคะ เพราะเจ้าอาวาสกับรองเจ้าอาวาส2คนนี้จะพากันให้อย่างเดียวเลย จะไม่มีการไปมีความแบบ หัวที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนพวกเจ้าสัวไม่ใช่ เลขเจ้าสัวมันคือเลข 8 เลข 6 เลข 4 นะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะรวย คุณต้องข้องเกี่ยวกับเลข 8 เลข 6 เลข 4 ถึงจะรวย เพราะว่าเลข 4 มันคือวาจา มันคือความฉลาดหลักแหลม เลข 6 มันคือความเจ้าเล่ห์นะคะ แล้วก็ 6 กับ 9 เลขเดียวกันคือปาฏิหาริย์ ส่วนเลข 8 มันคือไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนักเลง นักเลงส่วนใหญ่คืออะไร ถือเงิน100 บาทเข้าไปในบ่อน กลับออกมาแสนกว่าบาท นั่นแหละค่ะ คือนิสัยนักเลง แต่เลข 9 คืออะไรคะ ท่านเจ้าอาวาส กางเกงในยังไม่มีเลยค่ะ บ้านก็ไม่มีอยู่ ท่านก็ยังอาศัยอยู่ในวัด ท่านไม่มีอะไรในชีวิตแล้ว แล้วคุณเอาท่านมาเป็นตัวนำทางชีวิต อาจารย์ก็จะบอกเลยว่า คุณก็จะไม่เหลืออะไร <laughs> นะคะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่หลายๆคน รับรู้มาไม่ผิดนะคะ เพราะว่าพวกเราเนาะบางทีเราก็ไปเจอศาสตร์แปลกๆแล้วก็อยากเอามาทดลองเพื่ออยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้นอ้อแล้วอีกอันหนึ่งที่อาจารย์ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะคะ ด้วยอิทธิพลของบ้านหลังนี้นะคะ นี่คือฝั่งซ้ายมือของบ้านในอาจารย์บอกถามหน่อยทุกคนฝั่งซ้ายมือคือฝั่งอะไรคะ คือฝั่งเสือหมอบเสือหลับใช่ไหมแต่นี่คือคุณทำอะไร คุณปลุกเขา 24 ชั่วโมงแบบนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นหยุดเลยนะคะ ปิดสวิตช์เลย ถ้าคุณจะมีบ่อมีได้ไหมมีได้ แต่ต้องเป็นแบบน้ำนิ่งนะคะ น้ำพุอย่าติดเด็ดขาด ถ้าคุณจะติดน้ำพุนั่นแปลว่าสถานที่แห่งนี้ต้องมีลูกน้องบริวารหลัก10คนขึ้น แล้วต้องมีการขับรถเข้าขับรถออกเยอะๆ น้ำพุถึงจะส่งผลดี แต่ถ้าอยู่อาศัยในบ้านแค่ไม่กี่คนน่ะ น้ำพุไม่ควรมีนะคะ โอเค ขอบพระคุณเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้นี้อาจารย์ทักทายหน่อย
อืม
จินเจียยุอีค่ะอาจารย์
อ่า ปีนี้และปีหน้าใช้นะ
<laughs> เป็นหนี้ปีนี้ปีหน้าใช้ด้วย <laughs> เดี๋ยวตรุษจีนปีนี้นะคะ อาจารย์ได้ไปทำงานที่โซนกรุงเทพพัทยาชลบุรีนะคะ อาจจะต้องไปไหว้เจ้าแถวๆนั้นนะคะ ยังไงก็ซินเจียยุอีซินนี่ฮัวใช้
12อยู่ระยอง12อยู่ระยอง
12 อยู่ระยองนะคะ เดี๋ยวโซนนู้นเจอกันนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ทำคลิปนี้นะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ